สวัสดีทุกคนฉันซากุระเองค่ะ วันนี้ฉันจะรีวิวหนังเรื่องต้นเหนือเมฆ สองพันสิบสาม คุณรู้ไหมว่างานมายากลคืออะไร มันคือการดึงความสนใจจากผู้ชม ยิ่งคุณสนใจมากคุณยิ่งถูกหลอกง่าย หนุ่มคนนี้คือจานี่นักมายากลข้างถนน เขาบอกให้ทุกคนจำไพ่ใบที่ชอบไว้ แล้วจานี่กางไพ่ออกแต่ไม่มีใบนั้น เมื่อฝูงชนวุ่นวายกันใหญ่ เขาบอกว่ายิ่งดูใกล้คุณยิ่งเห็นน้อย แล้วโยนไพ่ขึ้นไปในอากาศ ในอีกเมืองหนึ่ง นักมายากลข้างถนน แมจิกกำลังแสดงให้คู่สามีภรรยาดู แค่ดีดนิ้วครั้งเดียวภรรยาก็หลับไป แล้วดีดอีกครั้งเธอก็ตื่นขึ้นมา แต่เดินหรือพูดไม่ได้ เงินตรงหน้าก็หยิบไม่ได้ จากนั้นแมจิกหันไปคุยกับสามี ฉันเห็นเขากำลังคิดถึงเรื่องไม่ดี เขารีบแก้ตัวทันที บอกว่าจะไปทำงานที่ชายทะเล แต่แมจิกใช้คำพูดไม่กี่คำ ก็ทายชื่อคนรักลับของเขาได้ นั่นคือพี่สาวหรือน้องสาวของภรรยา ทันทีที่พูดก็หันไปคุยกับภรรยาที่อยู่ข้างๆ ตอนนี้มาดริดเริ่มใช้กลเม็ดหลอกเงินตบหน้าผากสามี พร้อมกันนั้นบนเรือที่นิวยอร์ก แจ็คบอกว่า เอ ไอ ใดที่จับกลโกงเขาได้ จะได้รับเงิน หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ใช้จิตใจงอช้อนให้ดู ทุกคนปรบมือชื่นชม แต่ชายหนุ่มตาไวสังเกตเห็น มีช้อนอีกอันซ่อนในแขนเสื้อเขา แจ็คต้องยอมจ่าย หนึ่งร้อย ดอลลาร์ แต่แล้วชายคนนั้นก็พบว่า กระเป๋าและนาฬิกาหรูหายไปกับสายลม เขาวิ่งตามแต่สายเกินไป ส่วนนักมายากลสาวสวยเฮนรี่กำลังทำภารกิจปลดกุญแจมือใต้น้ำ เธอมีเวลาแค่หนึ่งนาทีก่อนตู้ปลาฉลาม ด้านบนจะถล่มลงมา แต่โชคร้าย เมื่อเฮนรี่ปลดกุญแจมือได้ข้างหนึ่ง โซ่กลับติดอยู่ใต้พื้น เธอได้แต่ทุบกระจกขอความช่วยเหลือ หนุ่มๆตื่นตระหนกนำค้อนเหล็กมา เพื่อช่วยสาวงาม แต่ทุบเท่าไหร่ก็ไม่แตก โชคดีที่เธอคลายโซ่ได้ทัน แต่เมื่อโผล่ขึ้นมาก็หมดเวลา ทำให้ตู้ปลาฉลามถล่มลงมา ทุกคนตกใจมองเธอดิ้นรน แล้วน้ำในตู้กลายเป็นสีแดง ในขณะนั้นเอง เฮนรี่ปรากฏตัวอย่างขี้เล่นท่ามกลางฝูงชน ทำให้ทุกคนตื่นเต้นกับการแสดง ปรบมือไม่หยุด จอห์นนี้ให้รางวัลตัวเอง กำลังจะสนุกกับแฟนสาวสวยตัวยง จู่ๆก็เห็นการ์ดใบหนึ่งในรองเท้า หนุ่มคนนี้ตกใจจนผลักสาวสวย ล้มลงพื้น พร้อมกันนั้น อีกสามคนที่เหลือก็ได้การ์ดแบบเดียวกัน ที่มีภาพวาดต่างกันสี่แบบ เพราะดวงตาในการ์ดคือสัญลักษณ์เกียรติยศสำหรับนักมายากลที่มีชื่อเสียงที่สุด วันรุ่งขึ้นเฮนรี่ไปที่อยู่บนการ์ด บังเอิญเจอจานี่ด้วย เขายังคงนิสัยเดิม บอกให้เธอรอข้างนอกเพื่อเข้าไปดูก่อน ทั้งสองขึ้นไปชั้นบนแล้วเจอเมจิก ประตูห้องถูกล็อก สุดท้ายทั้งสามยืนคุยกันข้างนอก จานี่เตือน เมจิกอย่าใช้กลควบคุมจิตใจกับพี่เขา ทั้งสองคนรักเก่าจึงทะเลาะกันโดยไม่ตั้งใจ การโต้เถียงจบลงเมื่อแจ็คมาถึง หนุ่มคนนี้ยิ้มแย้มดีใจ บอกว่าตัวเองเป็นแฟนคลับของแดนนี่ และสำหรับแจ็คไม่มีประตูไหนที่ล็อกได้ เขาแค่ใช้เครื่องมือเบาๆ ก็เปิดประตูออกมาได้ง่ายๆ ในห้องสกปรกนั้นมีกระดาษวางอยู่ เฮนรี่หยิบดอกกุหลาบใส่ในแจกัน น้ำไหลออกมา เติมเต็มสัญลักษณ์ที่บนพื้น น้ำแข็งแห้งพ่นควันขาวออกมา ทุกคนรู้สึกว่ามีบางอย่างแปลกๆ ดังนั้น เมจิกขอเวลา ห้า วินาทีเพื่อตั้งสติแต่ไม่เห็นอะไรเลย จอห์นนี่พยายามหาสวิตช์เปิดไฟแต่ไฟไม่ติด เมจิกพยายามเอื้อมมือไปหมุนหลอดไฟ ไม่คาดคิดว่าจะเริ่มทำงาน เครื่องฉายภาพสามเครื่องซ่อนอยู่ในมุมห้อง ภาพมากมายฉายออกมาต่อหน้าทุกคน หนึ่งปีต่อมาที่ลาสเวกัส นักมายากลสี่คนปรากฏตัวในโชว์ชื่อดัง ด้วยชื่อสุดเท่ว่าสี่อัศวิน พวกเขาประกาศอย่างมั่นใจในสิ่งที่คุณไม่ควร ลองทำที่ธนาคาร คืนนี้ฉันจะปล้นธนาคาร ผู้ชมด้านล่างเริ่มตื่นเต้นกันทีละน้อย ที่แถวที่นั่งไกลๆ ตอนนี้พนักงานพบชายชราที่ชื่อเกียรติลี่กำลังถ่ายวิดีโอ ซึ่งเป็นการละเมิดกฎ ดังนั้นพวกเขาจึงยึดกล้องของเขา ซาลีส่งกล้องให้เขา แล้วหยิบกล้องเล็กอีกตัวออกมาถ่ายต่อ เริ่มต้นซาลีบอกให้เพื่อนนำตัวเลขมาให้ทุกคนเลือก จากนั้นเขาอาศัยผลจากสามคนแบบสุ่ม ได้ที่นั่งตำแหน่ง บี ห้าสิบสาม เป็นชายที่สวมสูทสีขาว มาจากฝรั่งเศสชื่อฟอสซิเย่ เขาได้ฝากเงินไว้ที่ธนาคารในปารีส ถึงแม้จะไกลไปหน่อย แต่อัศวินทั้งสี่เชิญเขาขึ้นไปดูการแสดง การปล้น จานี่แนะนำมหาเศรษฐีเทเลอร์ และเขายังเป็นผู้สนับสนุนรายการของพวกเขา เมื่อโฟเซอร์เดินไปที่เวทีหยุดประมาณสองวินาที คุณจะเห็นเมจิกตบเบาๆที่ตัวเขา จากนั้นพวกเขาสวมหมวกวิเศษให้โฟเซอร์ แล้วให้เขาเลือกให้หนึ่งใบ เซ็นชื่อแล้วเก็บไว้ในกระเป๋า เฮนรี่โยนผ้าผืนหนึ่งออกมา ผ้าพลิ้วไหวแล้วปรากฏเป็นประตูวิเศษ แขกเดินเข้าไปในเครื่อง พวกเขาปิดม่านลง และบูม เครื่องพับลงทันที ทำให้ผู้ชมทั้งหมดกลั้นหายใจ พร้อมกันนั้นบนจอภาพปรากฏภาพของฟอร์เซีย เขายืนอยู่ในตู้นิรภัยธนาคารปารีสจริงๆ พร้อมเงินกว่า สามล้านยูโร ตรงหน้า จอห์นนี่บอกให้เขาหยิบตั๋วและไพ่ที่มีลายเซ็น วางไว้ท่ามกลางกองเงิน จากนั้นกดปุ่มบนหมวก เพื่อโอนเงินนั้นไปยังเวทีที่เวกัส และทันทีที่เงินถูกดูดขึ้นไปที่ช่องบนเพดาน ข้างนอกเจ้าหน้าที่ธนาคารเริ่มเปิดประตู เมื่อเข้าไปในตู้นิรภัยเหลือเพียงความว่างเปล่า แต่เงินนั้นตอนนี้ลอยเต็มไปหมด บนเวทีของการแสดง ทุกคนดีใจและแย่งกันเก็บเงิน การแสดงแล้วได้เงินสุดยอดไปเลย การแสดงจบลงเช่นนั้น ฝั่งตำรวจ บาดเจ็บหนักจากคดีปล้นกลางวันแสกๆนี้ อีแวนนำทีมบุกเข้าบ้านจับทั้งสี่ไปสถานี เขามอบคดีนี้ให้ดีแลนและเจ้าหน้าที่อาเมอร์ เขาไม่เชื่อในเรื่องมายากลไร้สาระนี้ แต่อาเมอร์ยืนยันต้องได้รายงานกลับมา ไม่ยอมหยุดจนกว่าจะได้ ดีแลนจำใจเข้าไปในห้องสอบสวนฟอสเตอร์ เขายืนยันว่าเขาปล้นธนาคารด้วยหมวกเคลื่อนย้าย ภายในสามวินาที แอนรู้ว่าเขาถูกสะกดจิต ดีแลนโกรธจัดบอกว่าเธอพูดไร้สาระ ไม่นึกว่านี่คือคำสั่งเริ่มต้น ดีแลนจำใจยอมประนีประนอมมองไปในห้องสอบสวน เฮนรี่เล่นเก้าอี้หมุน แจ็คนอนเหมือนอยู่บ้าน ทั้งสองเลือกแมจิกเป็นคนแรกในการสอบสวน อีแวนเตือนว่าแมจิกเก่งด้านจิตวิทยา บอกให้อย่าเชื่อสิ่งที่เขาพูด ดีแลนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ เขาอ่านประวัติของแมจิกอย่างละเอียด เขาเคยเป็นนักมายากลชื่อดัง แต่พี่ชายเอาเงินไปหมด ทิ้งหนี้ก้อนโตไว้ให้ แสงแห่งความรุ่งโรจน์หายไป มาเรียถูกพูดถึงแผลใจจึงโต้กลับทันที เขาแฉว่าแอมเบอร์แค่ทำงานเอกสาร ในขณะที่ดีแลนถูกหลอกหลอนด้วยการถูกพ่อทิ้งตั้งแต่เด็ก หลังจากนั้นก็ถึงคิวของจานี ชายคนนี้ไม่สนว่าตำรวจจะพูดอะไร รู้แค่ว่าถ้าถูกจับก็เชื่อในมายากล แล้วจะต่างจากคนโง่ตรงไหน ไม่น่าเชื่อว่าจานีแค่ลุกขึ้นตบโต๊ะกุญแจมือกลับไปอยู่ที่ดีแลนทันที ส่วนกุญแจดันอยู่ในกระป๋องน้ำอัดลมที่ยังไม่เปิด ตำรวจเลยไม่มีหลักฐานเพียงพอ ทำได้แค่ปล่อยกลุ่มสี่คนนี้ไป อีแวนแนะให้ดีแลนไปพบแจสซี่ คนที่ถ่ายมายากลวันนั้นได้ เขาเป็นอดีตนักมายากล ตอนนี้กลายเป็นราชาแห่งการถอดรหัสมายากล ดีแลนและแอมเบอร์ไปพบแซดลี่ เขาหยิบแก้วน้ำเปล่าขึ้นหมุนสองสามรอบ มันกลายเป็นไวน์ไปแล้ว ดีแลนตกใจมาก แต่ชายชราทันทีเผยเม็ดยาสีแดงในมือ ดีแลนสงสัยว่าทำไมแซดลี่ถึงเลิกเล่น เขาบอกว่าทุกปีทั่วโลก มีคนดูมายากล หนึ่งจุดหก ล้านคน แต่แผ่นถอดรหัสของเขาขายได้ถึง ห้า ล้าน เพราะความอยากรู้มากกว่าการถูกหลอก และเขาเกลียดคนที่ใช้ประโยชน์จากความเชื่อของสาธารณะ ตอนนี้แอมเบอร์พูดถึงลิโอเนลเมสซี่ นักมายากลอัจฉริยะที่ถูกถอดรหัสคนแรก และถูกเปิดโปงในที่สุด ชายชราและผู้ช่วยต้องพาคนสองคนไปที่เวที ที่กลุ่มอัศวินทั้งสี่แสดงเมื่อวาน แซดลี่บอกให้ดีแลนสวมหมวกเคลื่อนย้ายและเข้าเครื่อง ทันทีเขาตกลงไปในห้องใต้เวที ตอนนี้ทุกคนก็เดินลงมาจากบันได ที่แท้กลุ่มอัศวินสร้างห้องลับ เหมือนธนาคารของโฟเซียทุกประการ แต่ทำไมพวกเขาถึงรู้ว่าจะเลือกเรา ที่จริงแล้วไม่มีอะไรเป็นเรื่องบังเอิญ ทั้งสามคนซ่อนลูกบอลไว้ในมือแล้ว ส่วนแขกรับเชิญ พวกเขาศึกษาและใช้เทคนิคสะกดจิต จากนั้นใช้บัตรเครดิตของโฟเซีย เพื่อรู้ว่าธนาคารที่เขาใช้คือที่ไหน จนเมื่อเขาขึ้นเวทีก็เริ่มการทำงาน แล้วพวกเขาก็หนีไป ซ่อนตัวในรถขนเงินของธนาคาร หลังจากนั้น คนหนึ่งแกล้งเป็นตำรวจจราจรสั่งให้รถหยุด หลังจากวางยาพนักงาน พวกเขาเปลี่ยนเงินจริงเป็นเงินปลอม สุดท้ายใช้กระดาษที่ลุกไหม้ทำเงินปลอม หายไปเหลือแค่ไพ่และตั๋วการแสดง ที่เตรียมไว้ล่วงหน้า สองวันต่อมากลุ่มอัศวินมีโชว์ใหญ่ ทั้งหมดได้นั่งเครื่องบินส่วนตัวของเทเลอร์ จานีดำเนินการต่อ จีบสาวพร้อมกับอีกสองคน ดีแลนก็นั่งเครื่องบินไปที่การแสดง หนุ่มคนนี้เกลียดการหลอกลวงสุดๆ ในขณะที่สาวคนนี้กลับสนใจมาก แอมเบอร์บอกให้เขาเลือกไพ่ใบหนึ่ง หลังจากร่ายมนต์แล้วก็มี side bet ไพ่ที่ดิลลอนเลือกดันถูกเธอทำพลาด ทำตกใส่ลูกค้าที่อยู่ข้างๆ แอมเบอร์ลองครั้งที่สองแล้วทายถูก ตอนนี้เธอถึงถามว่าดิลลอนรู้สึก หรือรู้สึกสบายใจเพราะมันคือความสนุกเล็กๆ ทางฝั่งนี้ จานี่กลัวมากทุกครั้งที่เมจิกจ้องตา จานี่รู้สึกว่าตัวเองก็รู้เรื่องอ่านใจบ้าง เบนลองเล่นกับสปอนเซอร์เท แต่เขาทายผิดทั้งสามครั้ง ทำให้ทุกคนหัวเราะกันใหญ่ สองคนเดินทางมาถึงที่หมาย ถนนแน่นขนาดหาห้องพักไม่ได้เลย เขากำลังงงๆไม่รู้ว่าแอมเบอร์อยู่ไหน แต่เธอไปขอพักบ้านคุณยายคนหนึ่งได้ ส่วนราชาการไขปริศนากำลังถ่ายทำตอนใหม่ เขาพูดถึงตำนานสมัยก่อน ในอียิปต์โบราณมีกลุ่มตาเทพ ใช้มายากลขโมยอาหารจากคนรวย เพื่อแจกให้คนจนและกลุ่มสี่อัศวินโง่ ที่เชื่อในตำนานนี้ แต่เทเลอร์โผล่มาแบบกระทันหัน ยื่นให้เขาเช็ค สามจุดห้า ล้าน เพื่อให้หยุดเรื่องนี้ แต่แน่นอนว่าแซดดี้ศูนย์บาทเลย เหล้าชวนไม่ดื่ม เทเลอร์เลยใช้อำนาจและเส้นสายข่มขู่ว่าจะยึดทุกอย่างของไอ้แก่ ถ้าทำให้การลงทุนเสียหาย แซดลีโกรธจัดไปหาสี่คนเพื่อยั่วยุ เมจิกดูถูกมันพูดถึงอดีตของแซดลี ว่ามันเคยฝันอยากเป็นนักมายากลที่ยิ่งใหญ่ แต่พรสวรรค์สู้ เอ ไอ ไม่ได้ สุดท้ายเลยจบอาชีพแล้วหันมาทำลายคนที่มีพรสวรรค์จริง ไม่คิดว่าจะโดนเจ็บหนักหน้าซีดทันทีดำเหมือนก้นหม้อตอนนี้แดนนี่ยังบอกว่าเพิ่งฝึกมายากล ให้มันเลือกไพ่หนึ่งใบไอ้แก่เยาะเย้ยว่าอยู่ในแขนเสื้อแดนนี่แต่สุดท้ายไพ่อยู่ในกระเป๋าของมันไพ่ที่มีคำว่าตายไปการแสดงเริ่มต้นขึ้นแดนนี่แนะนำสองคนพิเศษคือคู่ตำรวจดีแลนที่สัญญาจะจับเขา แรกสุดแดนนี่นำกล่องออกมาเฮนรี่ใส่กระต่ายลงไปแล้วเปิดกล่องกระต่ายหายไป ทั้งสองถอดรหัสกลมายากลนี้บนเวทีทันที ที่แท้กระต่ายยังอยู่ตรงนั้นแค่ถูกบังด้วยกระจกเท่านั้น ส่วนเมจิกเรียกอาสาสมัครขึ้นมา แล้วสะกดจิตทั้งกลุ่มให้เล่นบอลด้วยกัน แจ็คเลือกแขกแบบสุ่ม จากนั้นเขาก็โยนสำรับไพ่ออกมาไพ่ที่พวกเขาเลือกถูกปักลงบนปากกาเขายังโยนไพ่ตัดปากกาขาดด้วยสักพักจีอันนีใช้มือสร้างฟองสบู่ขึ้นมา ฟองสุดท้ายเฮนรี่ยังวิ่งเข้าไปในนั้นฟองสบู่พาเธอลอยขึ้นสูงตีลังกาในอากาศแล้วจู่ๆฟองก็แตกทำให้เฮนรี่ตกลงมาแต่จีอันนีอยู่ข้างล่างคอยรับไว้ทุกคนปรบมือไม่หยุดในช่วงพักเมจิกบอกผู้ชมให้เขียนจำนวนเงินในบัญชีใส่ซอง แล้วตะโกนชื่อตัวเองออกมา เมจิกเรียกชื่อคนสองสามคนเขาบอกผู้หญิงผิวสีสวยคนนี้ให้จดจ่อคิดถึงจำนวนเงินแล้วนับถึงสิบเมจิกทายจำนวนเงินในบัญชีของเธอถูกแต่แล้วเขาบอกว่าเธอคิดผิด เมจิกบอกให้ทุกคนยืนและวางซองบนหน้าผาก แล้วบอกว่าจะแสดงให้เห็นว่าทุกคนคิดผิด จากนั้นกลุ่มอัศวินสี่คนเชิญผู้สนับสนุนเทรลเลอร์ขึ้นเวทีแจ็คนำซองขนาดใหญ่ยักย้ายขึ้นมามีทรัพย์สินของเขากว่าหนึ่งร้อยสี่สิบล้านดอลลาร์ จากนั้นเมจิกบอกให้ทุกคนใช้ไฟฉายส่องกระดาษ จำนวนเงินที่แท้จริงจะปรากฏออกมาแจ็คก็พกไฟฉายที่ตรงกันขึ้นมาเมื่อเขาส่องไปที่กระดาษของตัวอย่างตัวเลขบนนั้นค่อยๆลดลงในขณะที่บัญชีของผู้ชมด้านล่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในตอนนี้กลุ่มอัศวินทั้งสี่ประกาศว่าผู้ชมเหล่านี้ล้วนเป็นเหยื่อของภัยพิบัติ และพวกเขาซื้อประกันจากเทเลอร์แต่ถูกเขาทิ้งไม่ได้รับค่าชดเชย ทุกคนหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาตรวจสอบพบว่าบัญชีของตนเพิ่มขึ้นจริงทั้งอัฒจันทร์ระเบิดด้วยความดีใจส่วนเชเลอร์โกรธจัดอยากพุ่งไปหาอัศวินแต่เขาถูกล่ามโซ่ขาไว้ตั้งนานแล้ว ตอนนี้ตำรวจบุกเข้ามาแต่อัศวินทั้งสี่หนีไปด้วยเชือก ส่วนพวกเขาถูกผู้ชมด้านล่างกักตัว อีวานบอกว่าอัศวินมีนาฬิกาติดตามส่งเครื่องตรวจสัญญาณให้ดีแลนเขารีบตามจุดแดงบนเครื่อง กระโดดข้ามรถหลายคันจนสัญญาณดังลั่น หลังจากผ่านบ้านหลายหลังเจอเทศกาลถนนที่แออัดโดยแอมเบอร์ เธอกำลังไล่ตามแดนนีในฝูงชนเธอใช้ปืนควบคุมเขาแต่ไม่ได้ยิงทำให้แดนนีหนีไปดีแลนไล่ไปถึงห้องน้ำแต่ถูกคนของตัวเองล้อมไว้เขาตรวจกระเป๋าพบว่าเขาติดตามตัวเอง คืนนั้นตำรวจและดีแลนเสียหน้าอย่างมาก ข่าวทุกที่บอกว่าเขาเป็นตำรวจที่ล้มเหลวดีแลนเศร้าใจเดินไปที่บาร์แอมเบอร์มาปลอบใจเขาแต่หนุ่มหัวร้อนกลับโทษเธอ ทำให้ทั้งสองทะเลาะกันใหญ่เขายังถูกแอมเบอร์เหวี่ยงลงโต๊ะแล้วเดินจากไปส่วนเทเลอร์เจ็บหนักเลยนัดเจอแซดดี้ เขาบอกว่านี่คือการแสดงมายากลครั้งใหญ่ที่เตรียมไว้ล่วงหน้าและยังไม่จบ ดังนั้นแชนเลอร์ตัดสินใจจ่ายเงินสองเท่าให้แซดดี้ช่วยทำให้กลุ่มอัศวินเสียหน้าดีแลนเดินเสื่องซ่ากลับบ้านเห็นอัลเมอร์อ่านหนังสือจนหลับไป เขาค่อยๆหยิบหนังสือออกและคิดจะอ่านดู อัลเมอร์ตื่นขึ้นเลยไปอ่านด้วยกันเธอบอกว่ามีกลุ่มหนึ่งกลุ่มคนที่ครอบครองมายากลจริงๆเรียกว่าดวงตาแห่งเทพทุกศตวรรษพวกเขาคัดคนใหม่แค่สองครั้งและอาจเกี่ยวข้องกับกลุ่มสี่คนนี้ แอมเบอร์คิดว่าอาจมีอัศวินคนที่ห้าที่พวกเขายังไม่รู้ เธอบอกถ้าดวงตาแห่งเทพมีจริงมันจะจับตาดูเราอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ดีแลนพบว่าโทรศัพท์ของเขาถูก ติดเครื่องดักฟังตอนดูเทปสัมภาษณ์ พบว่าตอนเทน้ำมีคนแอบติดตั้งในโทรศัพท์ของเขา ดีแลนบอกทุกคนให้ทำเป็นไม่รู้เรื่อง จากนั้นเข้าถึงตำแหน่งของกลุ่มสี่คนแล้วบินไปวางแผนเพื่อจับตัวพวกเขาให้ได้แต่เหล่าอัศวินก็เก็บของเรียบร้อยแล้วหนีลงไปชั้นล่างผ่านท่อขยะตอนที่ดีแลนและอีวานเดินเข้ามาในห้องเห็นเพียงกองไฟที่กำลังลุกไหม้ไม่เห็นเงาของใครเลย ส่วนแจ็คค่อยๆเดินลงจากตู้ ซ่อนตัวอยู่หลังอีวานใช้ผ้าเปียกปิดปากเขาไว้แล้วถอดแขนเสื้อสองข้างยัดลงในอ่างล้างจานเปิดปุ่มดูดทำให้เขาเคลื่อนไหวไม่ได้ จากนั้นดึงเข็มขัดอีวานและชิงปืน เขาชกคนนั้นแต่แจ็คก็พุ่งเข้าไปผลักล้มทั้งสองต่อสู้กันอย่างดุเดือดแจ็คใส่กุญแจมือขาดีแลนเข้ากับโต๊ะแล้วยังปลอมเสียงเขาเพื่อหลอกตำรวจ เขารีบเก็บเอกสารแล้วหนีไป ถูกโยนกระดาษที่ลุกไหม้ใส่หน้าเขากระแทกคนนั้นเข้ากับม่านหลังจากคว่ำลงได้ก็เห็นแจ็คปรากฏตัวอยู่ด้านหลัง เขาเตะวัตถุนั้นแล้วเตะแจ็คจนล้มลงกับพื้น แล้วรีบปลดกุญแจมือที่ขาเขาหันไปโยนไพ่ใส่หน้าอีกฝ่าย คนนั้นโกรธจัดวิ่งตามลงไปในท่อขยะแจ็คฉกเอกสารแล้วหนีไป เขาออกไปข้างนอกและควบคุมคนสองคนได้ ขโมยรถของพวกเขาแล้วหนีไปแอนฝันถูกกักตัวนอกอาชีพและถูกรีดไถรถเพื่อนร่วมงานวิ่งหนีไปทันเวลารับดีแลนไล่ตามแจ็คทั้งสองไล่กันขึ้นทางด่วนแต่ทางขึ้นสะพานรถติดหนาแน่นเธอถูกขวางโดยรถบัสคันหนึ่ง ไม่สามารถแซงขึ้นไปได้ชนเข้ากับราวกั้นทำให้รถคว่ำดีแลนวิ่งไปช่วยดึงเขาออกแต่ติดอยู่ ได้แค่หยิบเอกสารออกมาได้ทันก่อนที่รถจะระเบิดสักพักดีแลนได้รับสายจากแซดลี่ เคเตือนว่าอัลเมอร์มีปัญหาถึงจะโต้แย้งแต่เขาก็ใส่ใจจริงๆจึงสงสัยและทะเลาะกับอัลเมอร์ ขณะที่คดีนี้ถูกมอบอำนาจให้คนอื่นให้คนอื่นแล้วจากเอกสารที่เขาได้มาเพื่อนร่วมงานสืบพบผู้รับเหมาด้านความปลอดภัยอีลอนซ่อนเงินครึ่งพันล้านในห้องใต้ดินโกดังนั่นอาจเป็นจุดหมายสุดท้ายของกลุ่มสี่คนทีมรีบไปที่นั่นแต่ไม่เจออะไรเลย พนักงานบอกว่าเอแวนสั่งให้ย้ายไปแล้วแต่ไม่มีจริงจู่ๆก็มีเสียงดนตรีดังขึ้น เอ็ม วี หัวหน้าของทุกคนหลับตาเล่นไวโอลินที่แท้เขาถูกสะกดจิตตั้งแต่เมื่อไหร่ดีแลนวิ่งออกไปไล่รถที่บรรทุกตู้เซฟจากนั้นตัดสินใจทำตามแผนของกลุ่มต่อไปอัศวินตามรถเงินจะนำไปสู่ที่ซ่อนของพวกมัน ในรถดีแลนเห็นว่าพวกเขาเพิ่งโพสต์วิดีโอเมื่อ ยี่สิบ นาทีที่แล้วบอกว่าทั้งกลุ่มกำลังจะเริ่มทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าฝูงชนตื่นเต้นแห่กันไปดูการแสดง รอดูการท้าทายของเหล่านักขี่กับตำรวจ ฝั่งนี้ตำรวจซ่อนอยู่ในรถเงินรอไม่ไหวที่จะให้นักขี่มาถึงแต่คนที่มากลับเป็นกรอลี ดีแลนเริ่มสงสัยว่าเขาเป็นนักขี่คนที่ห้าแต่ชายชราบอกว่าเขาหก ข้างในมีแต่ผ้าและลูกโป่งของเล่น ขณะที่ข้างนอกการแสดงเริ่มเปิดฉากแล้ว จานี่ปรากฏบนจอใหญ่ บอกว่านี่จะเป็นการแสดงคืนสุดท้ายของสีนักขี่ แล้วปรากฏตัวบนหลังคา ตำรวจระดมกำลังไล่ตามขึ้นไป เพราะนี่คือโอกาสสุดท้ายที่จะจับพวกเขา ในขณะเดียวกัน ตอนนี้สามนักขี่อยู่ในลิฟต์ของตึก แสดงความรู้สึกถึงมิตรภาพ และคิดว่าหลังจบจะทำอะไรต่อไป ตำรวจวิ่งขึ้นไปถึงที่หมาย แต่จับได้แค่หุ่นจำลอง สองคน อันตามมาแต่เห็นแค่เครื่องฉายภาพ เพราะสามคนนี้ขึ้นไปบนหลังคาแล้ว พวกเขาจับมือกัน แล้วประกาศว่าจะนำเวทมนต์สู่โลก เห็นพวกเขาเตรียมหนีไป ดีแลนเสียสติยิงปืนออกไปหนึ่งนัด โชคดีที่อันที่อยู่ข้างๆห้ามเขาไว้ หลังจากนั้นทั้งสามกระโดดลงจากหลังคาตึกสูง กลายเป็นฝนเงินที่ตกลงมา สถานที่นั้นวุ่นวายทันที ไม่ว่าจะเป็นใครหรือสามนักมายากลนั้น ตอนนี้กำลังวิ่งหนีสุดชีวิตบนหลังคาข้างๆ แบบนี้คือจุดจบแล้ว ดีแลนไม่มีทางจับพวกเขาได้อีก เขาพูดว่าอันพูดถูก เขาไม่สามารถสู้กับพวกเขาได้ ทั้งสองมองหน้ากันอย่างลึกซึ้ง แล้วมอบจูบลาให้กัน จูจูอีวานมาหาดีแลนที่ยังมึนงง บอกว่าฝนเงินนั้นเป็นแค่กระดาษปลอม ส่วนเงินจริงตอนนี้อยู่ในรถ ราชาแห่งการถอดรหัสมายากล เกียบลี่ ตำรวจบุกเข้ามาจับตัวเขาได้ทันที สามอัศวินมาถึงศูนย์กลาง เห็นข่าวการแสดงของตัวเองทุกหนแห่ง พวกเขายังต้องไปที่อีกแห่งหนึ่ง วันถัดมาดีแลนเข้าไปเยี่ยมแซดดี้ในคุก เขาบอกว่าถูกใส่ร้ายและมีวิธีพิสูจน์ ลองฟังดูก็ไม่เสียหาย เขาถามว่านึกถึงกลกระต่ายได้ไหม ทั้งสี่ทำแบบเดียวกันกับห้องนั้น ใช้กระจกบังตู้เซฟไว้ เมื่อตำรวจเข้ามาไม่เห็นตู้เซฟ จึงรีบวิ่งออกไปตามหาอัศวิน ในขณะที่อัศวินควรจะตายไปแล้ว แอบเข้าไปในโกดังเพื่องัดตู้เซฟ เอาเงินทั้งหมดออกมา แล้วยัดใส่รถของเขา ตอนนี้ฝั่งอัศวิน พวกเขามาถึงสวนสาธารณะ และเจอแจ็คที่ยังปลอดภัย แล้วการระเบิดบนสะพานมันคืออะไร เหล่าอัศวินรออยู่บนสะพานแล้ว ด้วยรถที่เหมือนรถของแจ็ค ตอนที่ดีแลนถูกบดบังการมองเห็น พวกเขาสลับรถคันนั้นทันที แล้วสร้างอุบัติเหตุขึ้นมา ส่วนศพนั้นก็ถูกขโมยมาจากห้องเก็บศพ แต่ทำไมพวกเขาถึงทำแบบนี้ พวกเขาไม่ได้ประโยชน์อะไรจาก นี่คือสิ่งที่เกราะลีอยากรู้ตอนนี้ ดีแลนบอกว่าเขารู้ลึกๆในใจของไอ้แก่ อยากเป็นส่วนหนึ่งของดวงตาเทพ เพราะไม่ได้กินเลยทำลายเสีย แจ็คลีปฏิเสธว่าดวงตาเทพไม่มีจริง แล้วใครอยู่เบื้องหลังการแสดงนี้ เขาคิดว่าคนนี้พร้อมเสียสละทุกอย่าง หันกลับไปข้างหลังก็ไม่มีใคร แต่ดีแลนตอนนี้ยืนอยู่นอกกรงเหล็ก เขาบอกว่ารอวันนี้มานานแล้ว เดินจากไป ไอ้แก่ได้แต่ใช้ชีวิตที่เหลือในคุก โดยไม่รู้ว่าทำไม ส่วนกลุ่มอัศวินสี่คนมาถึงต้นไม้ชื่อ ไลโอเนนไซ กลุ่มอัศวินสี่คนวางตั๋วสี่ใบรวมกันเป็น แล้วส่องดวงตาเทพลงไปที่ มันสว่างขึ้นทันที และเริ่มเกมม้าหมุนใกล้ๆ ดีแลนปรากฏตัวต่อหน้าทุกคน พวกเขาตกตะลึงและงงงวยมาก เมื่อนึกถึงสิ่งที่ทำกับตำรวจคนนี้ พวกเขากลัวว่าจะเสียตัว แต่เขายิ้มและพูดว่า ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ดวงตาแห่งเวทมนต์ จากนั้นดีแลนกระโดดขึ้นม้าหมุนและหายไป กลุ่มสี่คนก็ทำตามและหายไปในแสงเจิดจ้า ที่ฝรั่งเศสอัลเมอร์ เดินเล่นตามปกติบนสะพานที่มีกุญแจมากมาย ดีแลนปรากฏตัวกระทันหันข้างหลังอัลเมอร์ ที่แท้เขาเป็นลูกชายของนักมายากลอัจฉริยะไลโอเนนไซ เอาเมื่อได้ยินแล้วตัดสินใจว่าจะปกปิดเรื่องนี้ให้ดีแลน จากนั้นทั้งสองล็อกความลับนี้ไว้ที่สะพาน แล้วโยนกุญแจลงไปในแม่น้ำลึก ภาพยนตร์จบลงเพียงเท่านี้ มายากลที่แท้จริง มอบเพียงช่วงเวลาแห่งความสุข และความผ่อนคลายให้ผู้ชม แต่เพราะความอิจฉา และเงินตราทำให้ต้องบีบคั้นผู้อื่นจนถึงทางตันนั่นคือกรรม ถูกต้องขอบคุณทุกคนที่ เพื่อให้ช่องพัฒนาได้อย่างทุกวันนี้ ถ้าชอบช่วยกดไลค์ให้ด้วยนะ พร้อมคอมเมนต์ความรู้สึกเกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรับชมสรุป ภาพยนตร์ใหม่ล่าสุดของฉัน เจอกันใหม่นะเพื่อนๆที่รัก